มาแล้วแม่ไงชุดมากระแหล่งที่เจ้าอยากใส่ชุดมากระแหล่งที่เจ้าอยากใส่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เฮ้ยได้ยินไหมได้ยินไหม เดี๋ยวเปิดประตูหน่อย อาทิตย์ เปิดประตูให้หน่อย เร็วๆ แล้วเวลาจะเปิดเนี่ย หนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวจะตั้งจะไปแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไปแล้ว
ใช่
ไปช่วยพี่เอ้า
โอ้โห โอ้โห
มันจัดหอม
หลังจากห้องเออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
จะช่วยพี่อีกแล้ว
โอ้ยสุดเจ้า
เท่จังเลยดิ
เนี่ยสุดเจ้าสี่สิบฟ้าวิสาย
เป็นหัวจังเลย
โอ้ยเนาะ
โอ้
มันว่าไม่มีภูเขาค่ะจานไม่ได้ใส่เนี่ย
มาเรียนไปจดมากันได้ที่
เละ หลักแรง
นะ ไตตั้นพูดใหม่ดิพูดให้พี่โอฟังใหม่
ฝากเป็นเด็กจะว่าแม่ทางไงแหละ เบอร์ไฟเด็กไว้บ้านทางไหนตากแดดตากฝนมาเห็นงานบ่ได้ไปเล่นมาเที่ยวอย่าขาดเจ้าไปเลย จะไม่บอกว่าชอบใครจะได้กินอีก
โอ้ย
มาสด เบอร์เบอร์เด็กไว้ไว้บ้านทางไหน
มันบอยอยู่เลย
เบิ่งเบิ่งนี่ผัวเฮ็ดงานจังได
เด็กเด็กจำได้นะ
เออ
วาดวาด
ดีใจอยู่ไง
เบิ่งเบิ่งไว้ฝากคลิปนี้ถึงมนุษย์เมียทั้งหลายแหล่ไตตันไปฟังมาได้ใส่วะ
ค่ะ เดินตามรอยอยู่ว่า ไปอยากเป็นดารา เป็นดาราดีอะลูกเออทำ
วาด
เป็นแล้วก็เป็นแล้วเนี่ยลูก
วาด นี่มันรถคนบ้าเหรอเนี่ย
พี่โอ
เอ้าเป็นดาราแล้วก็เป็นเลยบ่
ใช่
เอ้า
ถ้าเป็นคนรถไฟ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นถ้าเป็นสาวประเภทสองแล้วเป็นแล้วเป็นเลยอยู่บ่
ว้า
เฮ้ย
ว้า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 
นี่มันนี่มันรถตู้นี่
ใช่แล้วว่าร้องเพลงจำบ่ได้แล้วบ่
แต่งตัวสวยๆบ่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ ตั้งใจ
อวดภัย
ปลอดภัย
แม่ได้รัก ที่ปวดใจ ซ่อนได้วยกัน สวยงาม ได้ ค่ะความรักอ่อนจะน้องตัวเรา จะมาเทตา
ใจคอได้รักใจก็คอได้รัก
ผิด ที่เรา อ่อนไหว บอกมา
ใจคอรอรอคอใบ
ได้เจอคนดีเขาเข้ามาดูแลใจ มอบความรัก
อันนี้เมื่อกี้เบิ้ลนะ
และห่วงใย เหมือนเป็นใจ
มี เฮ้ยมีอันนี้ก็มีอ่ะ
สวย มา
โอ้โห เราเรา
อายไม่ดีทุกอย่าง น้องทำพังด้วยการไขว่คว้า
รถตกแล้วรถ
แอบนอกใจอายเสียน้ำตา แล้วเขาเข้ามา ใจ
พอฟ้าเป็นตั้นเหนื่อยแล้ว
เจอดีจนได้
ไอ้เจ้ายิลลี่เบย์
ไม่บ่สมอุรา ทุกตี
เจ้ายิลลี่น่ะ
ทำร้ายด้วยมัน จะนอน
ไอ้เจ้า
ภาวะ
เอสพีพีน่ะไอ้เจ้ายิลลี่น่ะ
หรือเวร กรรม น้ำตาแทบทองต้องจำยอมให้เขา
ไอ้เจ้ายิลลี่เบ ย์
กระทำรังแกให้มีผู้ใหญ่ ฝากรอยช้ำก่อนทิ้งจากไป
มีเพลงอื่นบ่มีเพลงอื่นบ่เขาบ่ถามว่ามีเพลงใหม่ๆบ่
ตัวสวยๆบ่ได้ตั้งใจ อ่อยไผ มาที่ที่เดิมมองพักใจ เก็บของเหลือใช้ที่กองขยะ น้ำฟ้าตกสา ชีวิตพังหมดแล้วนะ ยอมรับลิขิตจากฟ้าบ่โทษชะตา โทษใจว่ามากดี
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ขายข้าว ใช้แต่หนี้ ธ.ก.ส. ก็บ่พอ
อีหลีด้วย
ฝากคลิปนี้
เจอดีจนได้ ไม่บ่สมอุรา ทุบตีทำร้ายเรื่อยมา จนน้องภาวะหรือเวรกรรม
เข้าถึงอารมณ์
น้ำตาแผดพองต้องจำยอมให้เขา กระทำต้องรังแก มีผู้ใหญ่ ฝากรอยช้ำก่อนทิ้งจากไป แต่งตัวสวยๆบ่ได้ตั้งใจ อ่อยไผ มาที่ที่เดิมมองพักใจ เก็บของเหลือใช้ ก่อน น้ำฟ้าตกสา ชีวิตพังหมดแล้วนะ ยอมรับลิขิตจากฟ้าบ่โท ษชะตา โทษใจ บ่มักดี น้ำฟ้าตกสา ชีวิตพังหมดแล้วนะ ยอมรับลิขิตจากฟ้าบ่โทษชะตา โทษใจ บ่มักดี
หยิบเพื่อนก่อน
หลายๆคนนะครับผมที่บอกว่า
ค่ะ
นะครับ
รับเป็นกำลังใจเสียงปรบมือ
ครับ
ก็
หลายๆคนที่บอกว่าที่ใส่พี่โอเป็นเครื่องมือทำมาหากินนะครับผมลองกลับไปคิดใหม่และคิดทบทวนใหม่นะครับผม
สำหรับ ผ่อนคลาย ใจด้วยนะ ขอให้มีความสุขกันพัฒนาตลอดไป
ค่าห้อง ค่าอยู่ค่ากินค่าน้ำค่าไฟนะครับผมเราต้องเราต้องดำเนินการต่อนะครับเราบ่อยาก ที่จะขอบริจาคหรือว่าขอส่วนแบ่งจากผู้ใดนะครับ
เอาใหม่
ครับเฮามาอัดคลิป
สวัสดี
อัดคลิปเพื่อที่จะลงให้พ่อแม่พี่น้องได้สื่อสาร ได้เห็นคุณค่านะครับผมได้เห็นว่าเฮาอัดคลิปลงไปเพื่อที่จะให้มันได้ยอดวิวนะครับผมให้มีคนติดตามให้มีผู้รับชม
ได้มาแล้วลงทุนผิดนะไอ้หน่อยดูดิไอ้หน่อยทำไว้นะ
ถ้าใครคิดว่า พวกผม หากินกับ พี่โอซึ่งที่คิดว่าเป็นคนบ้า
เพราะว่าแกก็รู้ตัวแล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่หนูบอกนะ
นะครับผมกับ
พี่โอ
โดนตั้งแต่อาจารย์
บ่แม่นอันนี้
พี่โอ
เต๊กแกเนี่ยโดนไอ้หน่อยมันคุมตัว
พี่โอ
เนาะฝากพ่อแม่พี่
พี่โอ
มันทำ
น้องนำครับผมว่า
พี่โอ พี่โอได้ยินไหม
เพื่อ
พี่โอเมื่อกี้
เพื่อที่ได้ค่าห้องเพื่อที่ได้
ทำเสร็จ
พี่โอ
ค่าห้องค่าอยู่ค่ากินแต่ละคลิป
ครับ พี่โอเมื่อกี้พ่อดึงฟันนี่
เนาะ
นะคะ
แต่ละคลิปถ่ายถ่ายมาแต่เฮาก็ลงแบบ
ไหนไหนบอก
เนี่ยเมื่อกี้พ่อจะต้องถอนฟัน
สดๆเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็น ซึ่งเป็นธรรมชาติของพี่โอนะครับผมธรรมชาติเป็นเป็นแบบนี้ เนาะเฮาก็ให้ให้เพิ่นอยู่ครับผม
ใหม่
เป็นหนึ่งเป็น
ก็ถือว่าผู้ใดที่คิดในทางที่ผิดก็ฝากไว้นำนะครับผมซึ่งเงินในจำนวนที่เฮาได้มาแต่ละครั้ง
แก
ผมก็ได้มาโดยหยาดเหงื่อและแรงกาย เฮ็ดงานหนัก
มาแล้วได้ไง
แต่ผู้ใดที่บอกว่า
ชุดมากระแหล่งที่เจ้าอยากใส่ชุดมากระแหล่งที่เจ้าอยากใส่
หา แต่ผู้ใดที่บอกว่าหากินนำพี่โอก็ฝากไว้นำนะครับผม ซึ่งต้องเข้ามาอยู่ในจุดจุดนี้ถึงจะฮู้ว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮาเฮ็ดแล้วก็สร้างนะครับผม
ว่าดัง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกเนี่ย
ฮะ
ล็อกล็อกแบบบอกแล้วล็อกล็อกล็อก
นี่ อ่าโฟกัส
อ๋อเดี๋ยว
จะมีเพลงใหม่ปะ เพลงใหม่มานำเสนอปะ
ฮะ